จริงนะ
หรือว่าเออพี่เคนเคยบอกว่าจะไปล้างหน้าแล้ว
พ่อครับ เสียรู้มันอีกแล้วเหรอพ่อ
เงินที่ขายได้วันนี้ทั้งหมดเลย
ไอ้นี่มันเลวจริงๆ เจออะไรนั่นน่าดู
ตายแล้วสิ
พี่เคนพี่เคนเดี๋ยวก่อน
อุ๊ยออกแล้วนะ
พี่เคนพี่เคนเดี๋ยวก่อนสิพี่เคนอย่าเพิ่งไปสิ
เร็วเร็ว
อย่าหนีสิ อย่าทำแบบนี้เลยนะ
ขอโทษ
ขอโทษเหรอแค่ขอโทษจบเหรอ นี่เดี๋ยวก่อนสิ พี่เคน
เออ ไม่นึกเลยว่า เขาตั้งใจจะมาแฮปเงิน ก็ไหนเขาบอกว่าจะมาดูแลร้านไม่ใช่เหรอ
เลิกพูดเถอะนะ
ก็มันจริงนี่นะแถมบอกจะแต่งงานด้วย ทิ้งแฟนไปแบบนี้มันธรรมดาเหรอ
ให้ก็พี่เคนเขาธรรมดาที่ไหนแล้ว
สมรู้ร่วมคิดด้วยใช่ไหม
เรื่องนั้นช่างมันเถอะนะ ฉันจะปิดร้านแล้ว ร้านพันนี้ฉันไม่สนหรอก
จู่ๆทำไมถึงพูดแบบนี้ขึ้นมา
นายไม่คิดบ้างหรือไง หมอนั่นออกไปตั้งสองแสนเยน ฉันต้องทำข้าวห่อไข่ได้กี่จาน ต้องแถมแฮมเบอร์เกอร์กี่ชิ้น นายก็เหมือนกันต้องหุงข้าวกี่หม้อต้องปอกหัวหอมกี่ลูก วันนี้ล่ะที่ฉันอยากจะพูดให้หมดเปลือกสักที ทำงานทุกวันทุกวัน ต้องจับกระทะจนมือด้าน ฉันไม่มีวันขายข้าวห่อไปจนตายหรอกนะจะบอกให้
เดี๋ยวก่อนสิครับนี่ จะปิดร้านจริงๆเหรอ
นายอยากทำต่อหรือไง ข้าวห่อไข่จานละแปดร้อยห้าสิบ ต้องทำกี่พันจานต้องทำกี่หมื่นจาน รถที่อยากได้ยังไม่มีปัญญาซื้อ ไม่มีเวลาไปเดทกับสาว อยากเป็นงี้ตลอดชีวิตเหรอ
อ๋อ คือผม
ผมน่ะไม่เอาด้วยแล้วนะ ชีวิตต้องมีแต่ข้าวห่อไข่กับแฮมเบอร์เกอร์ผมเห็นด้วยนะปิดร้านเถอะ
เป็นน่าตกลงนะ ฉันจะไปพูดกับพ่อเอง จุน พายายเนี่ย พาคุณมุงอิตาไปส่งบ้านที เดี๋ยวเขาจะขับรถไปส่งนะ ก็ ที่ฉันก็แบบนี้ล่ะ ก็หล่อลวงเธอหล่อลวงพวกฉัน สุดท้ายก็เห็นแก่ตัวไม่เห็นหัวคนอื่น รีบๆลืมเขาเถอะ
แต่ว่าถ้าเกิดเขาติดต่อมาก็บอกพี่เคนเขาด้วยนะว่าเราจะปิดร้านแล้วอะ
ที่เธอ เขาคงจะว้าเหว รู้จักความว้าเหวจนอยากตายไหมล่ะ อยู่ตัวคนเดียว ทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องสักอย่างเลย จะโทรหาเพื่อน ที่จะออกมาเจอเราได้ก็ไม่มี บางคนก็ว้าเหวเพราะไม่มีที่ไปอะนะ แต่เวลาว้าเหว ฉันจะหาอะไรอร่อยๆกินให้สมอยากเลยล่ะ กลิ่นหอมของข้าวห่อไข่ ฉันน่ะนะ ยังจำได้ดีเลย รสชาติของข้าวห่อไข่ที่หอมอร่อยนุ่มลิ้น ทั้งหวาน ทั้งอุ่น กินแล้วมีความสุขมาก เพราะฉะนั้นฉันถึงมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้น
เธอพูดอะไรของเธอฮะพูดถึงใครน่ะ
ที่นายคิดจะปิดร้านน่ะ มันโง่แค่ไหนรู้ป่ะแต่ทึ่ม
ตะทึ่ม พูดอะไรของเธอ แล้วจะปิดร้านมาเกี่ยวอะไรกับเธอด้วยเล่า
ฉันน่ะเกี่ยวโดยตรงเลย
อะไรนะ
ก็ฉันน่ะ กินข้าวห่อไข่ของร้านนี้แล้ว
แล้วมันเกี่ยวอะไรฮะ
มันอร่อยมากอะอร่อยมากจริงๆเลยนะ นี่ ทำไมถึงเลิกทำของอร่อยๆแบบนั้นล่ะ ตอนเช้านะถึงต้องเจอแต่เรื่องร้ายๆอ๋อกลางวันไปกินข้าวร้านนั้นดีกว่าแค่คิดแบบนี้ก็สบายใจแล้ว มันช่วยให้มีกำลังใจจริงๆเลยนะ เพราะว่าที่นั่น เรายังอยู่ที่เดิมเสมอ ของอร่อยอร่อยจะรอเราอยู่ไม่หนีหายไปไหนมันดีออกจะตายไปอ่ะ คุณได้จับกระทะทุกๆวัน ได้ทำของอร่อยที่ไม่มีวันเปลี่ยน เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งออกจะตาย ทำไม เพราะอะไรเหรอ ถึงไม่เข้าใจหัวอกคนอื่นซะบ้างเลยอะ เรามาทำบ้าอะไรที่นี่นะ
เอ้ยมันจะได้กลับก็มืดค่ำ
ใช่พรุ่งนี้ต้องทำโอทีเหมือนวันนี้อีกนะ
อืมอ่าพรุ่งนี้มากินมื้อเที่ยงที่นี่ดีกว่าร้านนี้ก็อร่อยมากนะมีชื่อ
คิเช่นมักกะโรนีเหรอ
ใช่ใช่
งั้นพรุ่งนี้พาสาวๆที่แผนกมากินรับรองต้องถูกใจแน่ๆเลยนะ
<laughs> ตัวเองเรียกไม่รอดเลย
พี่เคนเขาเออ เขาบอกว่าขอโทษ สงสัยคงฝากบอกเธอมั้ง คือ อ๋อ ผมจะไม่ปิดร้านหรอก ผมอยากจะดูแลร้านนี้ให้รสชาติไม่มีวันเปลี่ยน
เลิกทำอาหารกลางวันเถอะ
เอ๊ะ
คนที่แยกแยะรสชาติไม่ออกยังมีเลย เราก็เลิกทำ demi-glace ซอสสูตรพิเศษนั่นซะเถอะ
ฮะ
อย่างน้อยๆฉันอยากเลิกทำอาหารกลางวัน
ทำไมล่ะฮะ